ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ำคืนวันเสาร์นะคะ มิงกระบา How are you นี่ห่าว บองชู สลางเฮโย ภาษาอื่นนางฟ้าไม่รู้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณผู้ฟัง แล้วก็ขอบคุณสิ่งดีๆที่ทำให้เราได้รู้จักกันนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้ามี topic ดีๆ ละมุนต่อใจ ขำๆก่อนนอนออกแนวกรุบกริบกรุบกริบนิดนึงสนุกสนานนะคะ ในชื่อ topic คือค่ำคืนนี้นะคะ ใครที่อยากบอกความในใจกับคุณ คนที่อยากบอกความในใจกับคุณ ความในใจที่เขามีต่อคุณนั้นคือเรื่องอะไร เรามาอ่านไพ่กันนะคะ พลังงานใบแรกที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ The Lover ค่ะ The Lover ออกมายังไม่เท่าไหร่ ยังออกมาเป็น Two of Cups ด้วย โอ้โห รัก รัก double รัก ซุปเปอร์รักไปใหญ่และรักสองก้อนเลยทีเดียวเชียวนะคะ ตัวหอมฟุ้งเลย พลังงานความในใจที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้นะคะ ไพ่สองใบนี้ ชาวธาตุลมนะคะ ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ Nine of Pentacles เก้าเหรียญ พลังงานของดินพฤษภกันมังกร ความในใจที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้ล่ะคะ สุดที่รักเธออยู่ที่ไหน ไกลแสนไกล ฟากฟ้าไม่สามารถกั้นขวางความคิดถึงที่เขามีต่อคุณได้เลย ราศีกุม ราศีเมถุน ราศีกันมาสามราศีแต่ว่ามีสองธาตุนะคะ ที่อาจจะดีลกับคุณอยู่ธาตุลมธาตุดินนะคะ พลังงานของคนคนนี้ ทำไมนะวันไหนค่ำคืนไหนที่เขาไม่ได้คิดถึงคุณเนี่ย เขาคงกินไม่ได้นอนไม่หลับแน่เลย ความในใจที่เขาอยากบอกนะคะ ต่อให้เราต้องห่างไกลกัน เธออยู่ตรงนั้นเราเห็นเธอเฉิดฉาย เจิดจ้า ความก้าวถ้วย ผู้หญิงคนนี้กระโดดโลดเต้น โลดเต้นท่ามกลางสิ่งดีๆรายล้อม มีนก มีผีเสื้อ มีสิงสาราสัตว์รอบล้อม เธอ หมายความว่าเวลาที่เขามองมาที่คุณ เวลาที่คุณมีคนรายล้อมมากมายอยู่กับครอบครัว อยู่กับ เอฟ ซี อยู่กับเพื่อนฝูง หรือว่าคนรู้จัก passion น่ะ เขาอยากบอกว่าเขาอิจฉาคุณจังเลย ความในใจที่เขามีตอนนี้เขานั่งอิจฉาคุณจังเลย เขาไม่มีใครเลย เขาเงียบจังเลยอ่ะ แต่ภายใต้ความเงียบเขามีความสุขจังที่ได้ส่องคุณ ตอนนี้นะคะ ใครบางคนอยากบอกความในใจคุณว่าการส่องคุณเป็นพลังงานความสุขที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะอาจแบบไม่สามารถที่จะหยุดสักวันได้ที่จะส่องคุณ แม้ไม่ได้ส่องคุณในโซเชียล แต่ว่าก็นั่งเฉยๆ นั่งเงียบๆ ความเป็น Two of Cups อะส่องคุณระดับจิตวิญญาณเลยนะ ส่องระดับจิตวิญญาณนั่งเฉยๆ ความรู้สึกคลื่นแห่งความรัก คลื่นแห่งความคิดถึง คลื่นแห่งความโหยหาเสน่หานั้น ส่งตรงมาจากคุณเลยค่ะ กฎแรงดึงดูดที่เขาบอกว่าการ manifest คนรัก การ manifest คนนั้นคนนี้เข้ามาในชีวิตอ่ะ เขาไม่รู้สึกว่าแบบมันจะสำเร็จเลย แต่กับคุณเนี่ยไม่ต้องพยายามมันก็เกิดขึ้นเลย ใครบางคนเกิดเดือนมิถุนายน กุมภาพันธ์ กันยายนตอนนี้นะคะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณคือ อ้อย อยากเจอจังเลย อยากกอดจังเลย อยากพาไปกินข้าว อยากหัวเราะ อยากพาไปดูหนัง หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น เขาอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆ โดยไม่ต้องใช้กฎแรงดึงดูดได้ไหม คุณเนี่ยว่างหรือเปล่านะ เขาอยากชวนคุณไปเที่ยว คุณเนี่ยจะมีเวลาเจียดสละเวลาให้เขาไหมนะ ด้วย passion ที่เขาเห็นคุณตอนนี้ โอ้ ดูทรงแล้วคุณจะไม่ว่างอ่ะ คุณมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ทำเยอะแยะเลย ฮ่า พรุ่งนี้วันหยุดเนี่ย หวยออกเนี่ยไปเที่ยวกันไหม ไปนั่งลุ้นหวยตามริมคลองริมหนองริมบึง <laughs> นี่คือความในใจ ความในใจที่ใครบางคนอยากบอกคุณว่า ทุกๆวันนี้คุณคือความสุข คุณคือ passion ที่เป็นการนำพาแบบ space การนำพาความรัก การนำพาเรื่องเงินเรื่องงานมาให้เขาเลยนะ มองที่คุณเก้าถ้วยเนี่ย คุณบริหารชีวิตยังไงถึงได้ร่าเริงสดใสได้ขนาดนี้ พลังงานความน่ารักความสดใส energy ของคุณเนี่ย มันดูว่างๆนะ มันดูโล่งๆ ดูสบายๆ ดูแบบไม่คิดอะไรเลยอะ หรือว่าคุณมีเรื่องให้คิดแต่ว่าคุณปิดบังซ่อนเร้นไว้ ความในใจที่เขาอยากถามคุณตอนนี้ Two of Cups บวก The Lover เธอคิดถึงเราเท่าที่เราคิดถึงเธอหรือเปล่า เธอจดจำคืนวันเวลาที่เราเคยมีร่วมกันมาบ้างหรือเปล่า เธอเคยฝันถึงเราไหม เราฝันถึงเธอทุกคืนเลยนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ทุกวันนี้นะ เราอะอยู่กับความฝันมากกว่าความจริงอีก ฝัน Imagine จินตนาการว่าเธอกลับมาอยู่ข้างๆเรา เธออยู่ในหัวใจเราเสมอนะ นี่คือความในใจที่ใครบางคนอยากบอกคุณนะคะ เขาอาจจะเกิดวันจันทร์ วันอาทิตย์ วันเสาร์ วันพฤหัส วันศุกร์ได้ เขาอาจจะเกิดปีงู ปีหนู ปีลิง ปีหมา ปีไก่ ปีวัว ปีแพะ ปีม้าได้นะคะ เขาอาจจะมีตัว R ตัว M ตัว L ตัว K H H Y นะคะ W B J M ได้ในชื่อนามสกุลจริง คุณกับเขาอาจจะผูกพันสัญญารักทางจิตวิญญาณ สัญญารักแบบมีด้ายแดงคล้องแขนเกี่ยวกันไว้มาตั้งแต่อดีตชาติหรือเปล่า ไพ่สองใบ Two of Cups บวก The Lover ออกมาเนี่ย ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันอยู่แสนไกล แบบต่อให้ห่างกันใกล้ไกล หนึ่งเมตร สิบเมตร สิบไมล์ ร้อยไมล์ พันไมล์ หัวใจเขาเนี่ยก็ยังส่งตรงอยู่ใกล้ๆคุณเสมอ ความอบอุ่นที่เขาส่งให้คุณเนี่ย คุณรับรู้บ้างหรือเปล่า เวลาที่เขาทานข้าว เขาก็จะคิดว่าแบบ เอ๊ะ คุณอยู่กับใครนะ คุณทานอะไรหรือยังนะ ดูทรงแล้วคุณคงกินเยอะสิ ตัวอ้วน ตัวเบ้งจ้ำม่ำเชียว โลดแล่นแบบดูสิ ดูมีน้ำมีนวล อืม ดูแบบเป็นคนที่แบบว่าดูมีอันจะกินดูทรงซ้อทรงเสียนะคะ พลังงานของเก้าถ้วยเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าดูมีน้ำมีนวลดูหุ่นหมีนิดๆจ้ำม่ำหน่อยๆ คุณสุขสบายดีใช่ไหม ความในใจที่เขาอยากบอกอะ เราอะมีแค่ความรักให้เธอ แต่เราคงให้ในสิ่งที่เธอต้องการไม่ได้ ให้ในสิ่งที่ใครต่อใครประเคนให้เธอไม่ได้ ตอนนี้เราก็แบบว่าคิดถึงเธอจนผายผอม กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ บางครั้งนะคะ เขาคิดว่าเขาโทษตัวเอง เขารู้สึกว่าตัวเล็กตัวน้อยอะไม่คู่ควรกับคุณเลย เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำได้ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็มีธาตุลมนะคะ เขามองว่าตัวเขาตอนเนี้ยหัวร้อนใจร้อนเครียดมีเรื่องกระวนกระวายทุกข์ใจมากมาย แต่ความรักความคิดถึงที่เขาส่งหาคุณน่ะมันทำให้เขาผ่อนเบาลงแบบสบายตัวขึ้น หรือบางทีนะคะ แค่คิดถึงคุณไม่ต้องกินข้าวหรอกคิดถึงคุณก็อิ่มแล้วอ่ะโอ้โห พลังงานแบบอิ่มทิพย์อะคิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที ความในใจจากเขาถึงคุณมีใครบางคนธาตุไฟธาตุน้ำคิดถึงคุณแทบใจจะขาด อยากให้คุณกลับมาในชีวิตเขาเหลือเกิน พลังงานของ Two of Cups The Lover ต่อให้ห่างกันจากกันไกลแค่ไหนความรักความพิศวาสสายใยแห่งความผูกพันเปรียบเสมือนสายน้ำที่ค่อยๆแบบว่าแทรกแยกออกไปลงในมหาสมุทรนั้น มันไม่มีวันหมด มันไม่มีวันแห้งเหือด ความรักที่เขามีต่อคุณมันไม่มีวันแห้งเหือดหรอก เขารู้สึกว่ายิ่งคิดถึงมันก็ยิ่งกระชุ่มกระชวย ทำให้รู้สึกแบบฟุ้งซ่านอยากไปเจออยากไปหาอยากรวยอยากรวย ความในใจที่เขามองคุณแล้วก็มีต่อคุณตอนนี้เขาต้องรวยให้ได้ เขาต้องมีทุกสิ่งอย่างให้มากกว่าคุณ ถ้ามีเช่นนั้นน่ะ เขาจะดูตัวเล็กตัวน้อยไม่คู่ควร เขาอยากให้คุณเนี่ยกับเขาเนี่ยเป็นคู่รักคู่ soulmate twin flame เหมือนไพ่ The Lover Two of Cups ออกมาผูกรักผูกสัญญากันไว้แล้วก็จับมือกันไปแน่นๆเพื่อที่จะมีนั่นมีนี่ไปด้วยกันนะคะ เขามองคุณดีมากๆ ความในใจจากชายคนนี้จากหญิงคนนี้ถึงคุณมองคุณเลอค่าดูแพงดู luxury ดูแบบว่าน่าเปย์น่า support น่าให้น่ายัดเยียดความสุขให้ในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าพลังงานคือจะให้เขาไปทุ่มเทกับใครอ่ะไม่มีหรอก คนคนนี้พลังงานของคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักคนยาก เมื่อได้มารู้จักรักคุณแล้วอ่ะก็ทุ่มให้คุณสุดใจเลยก็คิดดูอะถึงขั้นว่าอิ่มทิพย์อ่ะคิดถึงหน้าเธอเราก็กินข้าวโอ้อิ่มแล้วไม่ต้องมีหลายเมนูแค่มีข้าวมีกับข้าวสักหนึ่งเมนูแล้วก็คิดถึงว่าได้กินกับเธอแค่นี้ก็สุขสนุกสนานร่าเริงอิ่มจังนะคะพลังงานคือคุณคือความสุขความอิ่มในหัวใจของเขาเขาอยากบอกว่า อย่าผลักไสไล่ส่งเขาออกไปจากชีวิตเลยนะ ถึงตอนนี้เขาอาจจะไม่มีมากมายเทียบเท่ากับคนที่มา support ดูแล offer ให้คุณได้ แต่เขามองคุณดีมากๆเลย เขามองคุณเป็นไอดอล เป็น inspiration ที่เขาจะเติบโตทางการงานการเงิน หรือว่าเติบโตทางจิตวิญญาณ เพื่อที่จะแบบว่าได้ครองรักครองพิศวาสกับคุณนะคะ ความในใจจากคนคนหนึ่งอยากบอกคุณว่าช่วยรอเขาหน่อยนะ นิ้วก้อยที่เราเคยพูดกันสัญญาที่เราเคยพูดกันกระซิบรักข้างหูกันว่าเราจะลำบากไปด้วยกัน เราจะจับมือไปด้วยกัน เราจะมีความสุขไปด้วยกัน ทุกที่ทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในอดีตหรือปัจจุบันระหว่างคุณกับเขา คนคนนี้มิเคยลืมเลือน ลืมคุณได้เลยค่ะ ยังจดจำฝันฝังใจยึดมั่นถือมั่น อยากมีคุณอยู่ในชีวิตแบบนี้ให้เขาคิดถึงเสมอตลอดไป อย่าปิดโซเชียลนะ ถ้ามีเช่นนั้นเราจะไปส่องเธอที่ไหนล่ะ แค่ส่องเธอเราเห็นเธอยิ้มได้มีความสุขหัวเราะเราก็ยิ้มไปด้วย คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบว่าโพสต์อะไรในโซเชียลแล้วเป็นแบบว่าพลังบวก แล้วเวลาเขาส่องแล้วมันทำให้เขามีความสุขยิ้มได้ ทำให้เขาแบบฮึดสู้ เฮ้ย ต้องสู้ ต้องรวย ต้องมีทุกสิ่งอย่างเพื่อให้เธอมีความสุข คุณอาจจะเป็นพลังบวกกับเขาแบบนี้ เวลาที่เขาเห็นเขาเลยรู้สึกว่าอย่าหายไปเลยนะ ได้โปรดเถอะ อย่าหนี อย่าปิด อย่าบล็อกเรา ถึงเราอยู่ตรงนี้เราก็ยังคอยรัก คอยรอ คอยเฝ้าคิดถึงเธอเสมอๆนะคะ นี่คือความในใจของผู้หญิงผู้ชายหมายเลขเก้านะคะ หมายเลขสอง หมายเลขหก มิถุนา กันยา กุมภาที่รักฝังใจ รักฝังตึงใจในหัวใจมันห่วงหา คิดถึงเธอทุกวันที่หัวใจเราอ่อนล้า หวงห่วงเธอทุกวันในที่แบบเวลาเราเหว่ว้า ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณนะมันทำให้เขารู้สึกว่าฮ่าโลกนี้ไม่น่าเบื่อเลยสักวันสักวินาทีเดียวนะคะ นี่คือความในใจที่เขาอยากบอกคุณก็คือ สุดที่รักรอก่อนรอหน่อย ถ้าพี่รวยแล้วพี่จะไปตามสัญญาที่เราเกี่ยวก้อยกันไว้นะคะ โอเค happy ฝันดี bye bye นะคะ